เห็นยัง แล้วเป็นหลุมพี่ เห็นปะ โดนแล้วโอ้โห มาครับ รักออกก้าชิป มันตึกตึกตึกอยู่ผมเห็นนึกว่านึกว่าโดนหญ้า ตึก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 อยู่ แล้วกันท้ายลูกปลาออกมาแล้วครับหนึ่งตัว นี่ครับ เดี๋ยวยางดำน้ำตีในป่าก็ได้ครับค่อยๆเคาะออกมา นี่ครับออก้าชิป
ไม่เห็นเลย
เห็นไหม ออก้าชิป
ลึกมากมองแม่ไม่เห็น
ลึกลึกเกินครับเดี๋ยวดึงให้ดู อันนี้ตัวนี้เป็นหางหนอนครับ ตัวนี้เป็นหางหนอนนะครับตีไปแล้วก็ปล่อยจมเคาะขึ้นปล่อยจมเคาะขึ้นเวลาเวลาล่อนลงมันจะมันจะค่อยล่อนลง นะครับออก้าชิปนะครับ คันที่ใช้วันนี้ก็เป็นน็อตโค้ดครับ ลอกก็เป็นล็อกโคนะฮะ ออก้าชิปกบยางดำน้ำสาม แอคชั่นซื้อเลยไม่ต้องรอ นี่เอาขยับวะ ดูวะ กินแล้วโดนแล้วครับโดนแล้วขยับมาครับตัวนี้ อืม ออกก้าชิปหางหนอนครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นไซส์หางหนอนครับ ตัวนี้เป็นหางหนอนนะฮะสีไทเกอร์ คันที่ใช้วันนี้ก็เป็น Air Gear Overset แล้วก็ลอกล็อกโคนะครับเหยื่อที่ใช้ก็เป็น ออก้าชิปครับ กบยางดำน้ำสาม action ครับ ตัวนี้หางหนอนนะครับหางหนอน ซื้อเลย ไม่ต้องรอ โดนแล้วครับออกกาชิปกบยางดำน้ำ เต็มคอครับตัวนี้เป็นใบหลิวนะครับ ขอหมุนหมุนหยุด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 กระชากกระชากหน่อยครับหมุนหยุดไม่ต้องเคาะคันกันนะครับหมุนหยุดหมุนหยุด อ้าว อืบหลุด หมุนหยุดหมุนหยุดนะครับตัวนี้ออกก้าชิป สีสีม่วงมะ ม่วงม่วงลายลายไทเกอร์ฮะ เนี่ยม่วงลายไทเกอร์ เป็นตัวนี้เป็นหางใบหลิวนะครับ ตีไปนะครับตี หมุนหยุดหมุนกระตุกหยุดหมุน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 อย่างเงี้ยครับ เวลาปลาเห็นมันจะดำน้ำบึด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 พอเห็นก็ชาร์จแล้วใต้ล่าง อาทีผ่านตีผ่านกอหญ้านี่แบบดีมากเลยครับตัวนี้ นะกบยางดำน้ำสาม action นะครับฝากไว้ด้วยครับออกก้าชิป นะฮะ ซื้อเลยไม่ต้องรอ ยางดำน้ำสาม action ครับไล่ตามมา กบยางดำน้ำสาม action ครับ ออก้าชิป ตี jerk ตี jerk ครับ นี่ฮะ นี่แดก action ใบหลิวนะครับ แดก กิน action ใบหลิวตี jerk ตีแล้วก็ ตีอย่างเงี้ยครับพอตีปุ๊บ ปล่อยหย่อนแล้วก็กระตุกปึ๊กปล่อยหย่อนกระตุกปึ๊กกระตุกปึ๊กเงี้ยครับเพราะว่าอันนี้ไว้หยกตามหลุมตามอะไรเงี้ยครับออก้าชิปกบยางสาม action ครับอันนี้เป็น action ใบหลิว นะครับ คันที่ใช้วันนี้ก็เป็น Not Code Argon นะ แล้วก็สายมาโด พี สอง นะครับลอกก็เป็นล็อกโคนะจากค่าย บี บี โอ นะครับ ออก้าชิปกบยางดำน้ำสาม action ซื้อเลย ไม่ต้องรอ